ออกตามหาตัวหมีซนให้ได้
ฉันต้องแอบอยู่ในฝูงคนป่าไปจนแก่เลยแหละเนี่ย
พวกเราออกไปช่วยหมีซนกัน
พวกเราจะช่วยได้ไงหมีซนหายไปไหนก็ไม่รู้
ถ้าหาหมีซนเจอ พวกเราต้องช่วยหมีซนล้างบาปจะได้ผลการตรวจสอบน้ำในแก้วของผู้ดาวมาแล้ว ข้างซ้ายคือยาพิษ ข้างขวาน่าจะเป็นสิ่งที่หมีซนใส่ลงไป แม้มันจะไม่ใช่ยาพิษ แต่
แต่อะไรเหรอ
กว่าจะยืนยันได้ว่าข้างในคือสารอะไร น่าจะต้องใช้เวลานานหน่อย
นอกซะจาก เฮ้อ ฉันจะทำเพื่อนายเองหมีซน เอายานั่นมานี่ ฉันลองเอง
เป็นไงบ้าง
เหมือนจะไม่มีอะไรนะห้องน้ำไม่มีคนใช่ไหม
นายไปเถอะ
ภารกิจช่วยหมีซนพวกนายไปกันเลยนะ
งั้นตอนนี้พวกเราแค่พิสูจน์ว่าหมีซนไม่ใช่คนวางยาพิษก็ช่วยเขาได้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ
พิสูจน์ยังไงดี
พิษที่อยู่ในแก้วนั้นมาจากพิษของแมงป่อง มีฤทธิ์ระยะสั้นๆแค่3 วัน
งั้นแสดงว่าต้องหาคนที่ภายใน3 วันนี้ไปทะเลทรายมา
ใช่ ถ้าเจอตัวก็จะช่วยหมีโซนให้พ้นผิดได้
แล้วเราจะหากันยังไง
ไม่ต้องห่วง ฉันรู้จักคนคนหนึ่ง เขาน่าจะช่วยเราได้
คนกำลังคิดถึงเราอยู่นะ
พูดดาว เธออย่าเป็นอะไรนะ
แกเป็นใคร ทำไมใส่หน้ากากไว้
เอ้ย
เสียงแกเหมือนหมีซนมาก ถอดหน้ากากออกมาเดี๋ยวนี้
สวยแล้ว